หน่วยที่ 13 ค่ะ ฉันรักประเทศไทยนะคะ เรื่องที่ 3 ค่ะภาษาถิ่นภาษากลางค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ อ่านคำที่คุณตากล่าวทักทายน้องก้องนะคะ และทายว่าเป็นภาษาของภาคใดนะคะ แล้วขีดกากบาททับคำนะคะ พยัญชนะชอช้าง เพื่อนำทางพาคุณพ่อคุณแม่กลับบ้านนะคะ มารับน้องก้องนั่นเองค่ะ มาดูนะคะ คุณตาบอกว่าสำบายดีบอเป็นภาคไหนเอ่ย ภาคอีสานนั่นเองค่ะ ต่อไปให้มาสังเกตดูนะคะ เดี๋ยวเราจะลองอ่านก่อนนะคะ เขาบอกว่าให้กากบาททับนะคะ ชอช้างที่มีสระด้วยนะคะ คำไหนที่ไม่ใช่ชอช้างกับสระนะคะ เด็กๆไม่ต้องกากบาทนะคะ มาดูคำแรกนะ ชออะชะ ชออาชา ชออิชิ ชออีชีนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ จากนั้นเมื่อเด็กๆกากบาทเสร็จแล้วให้เด็กๆอ่านด้วยนะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะ